ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้ เป็นปัญหาแล้วก็เป็นสิ่งที่จริงๆ พวกเราเนี่ยภูมิใจกันมาตลอด ก็คือเรื่องการที่เราเป็น Detroit of Asia นะครับ เรามีการส่งรถยนต์ออกต่างประเทศเนี่ย มีมูลค่าเป็นล้านล้านบาทนะครับ ส่งออกเป็นล้านล้านคัน คันหนึ่งเป็นล้านบาทเนี่ย เชื่อไหมครับว่าต่อคันเนี่ยที่เราส่งออกเนี่ย มูลค่าในการประกอบที่เราได้เนี่ยคือค่าแรงเนี่ย ไม่ถึง 5,000 บาทจากล้านบาทนะฮะ เพราะฉะนั้นเราส่งไปล้านคันเนี่ย เราได้ค่าแรงมาแค่ 5,000 ล้าน นี่ฮะมันคือสาเหตุนะครับที่มาจากที่ว่าเราเป็นประเทศที่เราเป็น OEM ที่สมบูรณ์แบบ เราได้ครับ แต่เราได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ลองนั่งคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้เราอ่ะเกิดมีการ สร้างมูลค่าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเองเนี่ย รถคันหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ 1 ล้านบาท ไม่ใช่ได้ 5,000 บาทต่อคัน นะครับ ทีนี้ รัฐบาลเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจ 8 pillar ที่ทำมาเนี่ย ก็คือพยายามที่จะไปขายของที่แพงขึ้นใช่ไหมครับ นะครับ ทางการแพทย์ เราก็ทำนะครับ พยายามที่จะทำเป็น medical hub ทางท่องเที่ยวเราก็พยายามจะเป็น medical hub เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาค นะครับ การที่จะทำสินค้าการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ดีหมดเลยนะครับ แต่ทำยังไงให้การรวย กระจุก และจนกระจายเนี่ย มันสามารถที่จะกระจายเวลอันนี้ลงไปถึงรากหญ้าได้ พอคนในประเทศของเราเนี่ยเริ่มมีเงิน ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือการแบ่งปันครับ เรื่องนี้ผมเคยพูดเมื่อ 6 ปีที่แล้วว่าโมเดลที่ดีสำหรับประเทศไทยเพื่อที่จะทำให้ฐานของเราที่เป็นฐานคนจนเนี่ยนะ สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้เนี่ย เราต้อง create value แล้วก็ share value ตัวนี้ สิ่งนี้ ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ แปลกไหมแปลกประหลาดไหมผมว่ามันไม่ได้แปลกประหลาดนะครับ ทุกประเทศเนี่ยเขาก็ทำกันนะครับ จีนเขาก็มีการส่งเสริมนะครับให้ประเทศให้บริษัทในประเทศของเขาเนี่ยเติบโตนะครับดูได้เลยครับไต้หวันจีนนะครับอเมริกาเกาหลีแม้กระทั่งสหภาพยุโรป ทุกคนจะมีประเทศเขาจะมีบริษัทที่เป็น local ที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าให้กับประเทศของเขา ประเทศไทยก็ต้องทำอย่างนั้นเหมือนกันครับหนึ่งใน pillar ที่ท่านพูดก็คือต้องการจะสร้างสตาร์ทอัพของคนไทยให้ไปสู่อินเตอร์นะครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้มีบริษัทอย่างผม หรือบริษัทอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งเป็นคนไทย เราก็จะสามารถทำของที่มีสินค้าที่มีมูลค่าขึ้นในประเทศของเรานะครับ เงินทองไม่ไปไหน ทุกคนมีกำไรมากขึ้น ก็สามารถจะจ้างแรงงานในราคาสูงได้ เราจะเลิกพูดกันนะครับ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำ นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราทำของที่มันมีมูลค่าสูงนะครับ เพราะฉะนั้น middle income trap ที่เรามีปัญหาเนี่ย มันก็จะแก้ปัญหานี้ได้ทันที ปัญหาสังคม ปัญหาครอบครัว หรือแม้กระทั่งปัญหาที่เราไม่อยากมีบุตรนะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะสังคมเนี่ยมันไม่ได้เอื้ออำนวย เศรษฐกิจมันไม่ได้เอื้ออำนวยให้มันเกิด เห็นไหมครับ การที่แก้ปัญหาที่ต้นตอเนี่ยมันแก้ทีเดียว มันแก้ได้หลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน